สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นลำโพงซับสิบนิ้วรุ่น หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ บี จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สอง แบบจะมี หนึ่ง ดอกและ สอง ดอก หน้าดอกสามารถกันน้ำได้หน้าดอกจะเป็นหน้านูนขอบของเขาจะหนากันกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยนะคะจำนวนวัตต์ แปดร้อย วัตต์กำลังขับ แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย วัตต์ค่าโอห์ม สองสี่แปด โอห์มความเร็ว เก้าสิบ เดซิเบล ขนาดของสินค้านะคะ หน้าดอกจะกว้างอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหกมิลลิเมตรสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรส่วนขนาดของแม่เหล็กนะคะ จะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรหนา ยี่สิบมิลลิเมตรเดี๋ยวทางร้านจะทดสอบให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ เสียงเบสหนักแน่นเหมาะกับทุกตู้สูตรเลยนะคะ ใช้ในบ้านและในรถยนต์ได้เลย สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ